ในขณะที่ทั้งบ้านกำลังเงียบสงัดและทุกคนเข้าสู่ห้วงนิทรา เจ้าพุงห้อย แมวอ้วนขนฟู ก็ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมเสียงท้องร้องเบาๆ ที่ดังราวเสียงคำสั่งภารกิจลับ เขาค่อยๆลุกขึ้นจากหมอนของเจ้าของที่เขายึดครองไปตั้งแต่หัวค่ำยืดตัวเหมือนนักรบเตรียมพร้อม นั้นสารนะเดินอย่างไร้เสียงไปตามจังหวะ มุ่งหน้าไปยังจุดหมาย ห้องครัว พุงห้อยรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ภารกิจธรรมดา นี่คือภารกิจล่าของว่างตีสองที่เขาทำมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่ครั้งนี้ต้องระวังให้มาก เพราะเมื่อวานเขาทำถุงขนมปลาตกเสียงดัง จนเจ้าของตื่นมาโวยวายใส่กลางดึก เขาคลานต่ำผ่านโซฟา อาบหลบข้างถังขยะอย่างแนบเนียน แม้จะมีพุงโผล่ออกมาครึ่งตัว แล้วกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์ครัวแบบทุลักทุเลจนได้ยินเสียงตุบเล็กๆ แต่ยังไม่มีใครตื่น ภารกิจยังดำเนินต่อได้ เป้าหมายวันนี้คือ ปลาทูน่ากระป๋องที่ซ่อนไว้ในตู้ชั้นล่าง พุงห้อยใช้เท้าปัดปัดตู้เบาๆ หวังให้มันเปิดเองแบบในโฆษณา แต่เมื่อไม่เป็นผล เขาก็ลงไปนั่งหน้าตู้ แล้วมองมันนิ่งๆ อย่างใช้พลังจิต แน่นอนไม่ได้ผล เมื่อความพยายามนั้นไร้ผล พุงห้อยจึงเบนเป้าไปยังลังขนมแมว ที่เจ้าของชอบวางไว้บนชั้นเปิด เขากระโดดขึ้นเก้าอี้ ขึ้นโต๊ะ ลงแล้ว และพยายามยืดตัวสุดความสามารถจนขนพุงห้อยลงมาระพื้น แล้วในที่สุด โครม ขนมหล่นลงมาจริง ๆ พร้อมเสียงดังกว่าเดิม เสียงเปิดไฟดังขึ้น พร้อมเสียงงัวเงียของเจ้าของว่า
อีกแล้วเหรอพุงห้อย
เจ้าพุงห้อยยืนนิ่ง จ้องตาเหมือนไม่รู้เรื่อง มาก่อนจะค่อยๆเดินไปถูขาทำหน้าไร้เดียงสา แล้วหาวโชว์หนึ่งรอบแบบคนบริสุทธิ์ สุดท้ายเจ้าของก็ถอนหายใจแล้วยื่นขนมให้หนึ่งซองอย่างปลงตก พุงห้อยนั่งกินอย่างภูมิใจ กลางแสงไฟห้องครัว เหมือนนักล่าผู้คว้าชัยในภารกิจลับสำเร็จอีกครั้งสำหรับพุงห้อยการล่าของว่างไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันคือความสามารถพิเศษที่ต้องใช้ทั้งพุงและแพรวพราวขั้นเทพ ติดตามความกวนของพุงห้อย แมวจอมกวนตอนต่อไปเร็วๆนี้
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องยายด้วยนะคะ